สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สองนะครับ ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับ หลังจากที่นักเรียนได้ชม การเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบเกี่ยวกับน้ำหนักใน อี พี สาม แล้วนะครับ ครูก็ได้มอบหมายให้นักเรียนปฏิบัติงานเรื่ององค์ประกอบเกี่ยวกับน้ำหนัก ซึ่งให้นักเรียนวาดเกี่ยวกับภาพทิวทัศน์หรือทัศนียภาพนะครับ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับ ใน อี พี สี่ นี้ครูได้ส่งลิงก์นะครับ การวาดภาพสีน้ำเป็นลิงก์จากใน YouTube ให้นักเรียนชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วนักเรียนศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจและปฏิบัติงานนะครับ เรื่ององค์ประกอบเกี่ยวกับน้ำหนัก คือการมอบหมายงานในชิ้นที่สองนะครับ นักเรียนก็ยังต้องใช้สีน้ำในการระบายสีภาพนะครับ แล้วใช้เทปกาวแปะกั้นขอบ เพื่อความเรียบร้อยและสะอาดของผลงานนะครับ เจอกันใน อี พี ห้า ครับ